บันทึกเกมการเล่นออนไลน์นะครับของแอดมิน ทำท่าจะตัดหน้า มาคว่ำย่อนะครับไม่ให้ตัด ขึ้นเป็น3ตัวเรียงก้อน ไปครับ จะเล่นโจรหลัง มาคว่ำเลื้อยลงมาครับ กันโจร แทรกกิน ตรงนี้ปิดไปครับ ออกตัวนี้ครับ มีจังหวะก็จะแทรก6ไป9ยังแทรกไม่ได้นะครับ ไล่กินก่อน ลงมา แทรกกินเลยครับ ปล่อยให้กิน กินฟรี2ตัวครับ หนีไปก่อน ไปครับ ได้เปรียบ2ตัวครับปล่อยให้กินแล้วต่อฮอต ยังได้เปรียบ1ตัวนะครับ เข้าฮอตไม่ได้ ไปตัวนี้ก่อนครับ เข้าฮอตได้แล้วครับ มาความเข้าฮอตครับ โยนให้กิน4เท่า กดกินเลยครับ ดูแล้วน่าจะได้กินอีก1ตัว ได้เปรียบ1ตัวตรงนี้ชนะแน่ๆอยู่แล้วนะครับแต่หลายคน ยังไล่ไม่เป็นนะครับ มาดู วิธีไล่ครับ พยายามนะครับ ลงเบี้ยไปตา17ให้ได้ครับแบบนี้ เดี๋ยวมีจังหวะโยนให้กิน เขาเอาฮอตมากันนะครับไม่ให้เราเข้าฮอตดูครับตรงนี้ โยนให้กิน แล้วโยนให้กิน ต้องชนะแบบนี้นะครับ กระดานที่2เล่นเป็น3ตัวเรียงก้อนบ้างครับ หมากหงายเลื้อยเป็นโจรนะครับ ปิดครับไม่ให้ลงมาตา24นะครับ ถ้าลงเดินยาก ขึ้นไปค้ำครับ ตรงนี้ได้เปรียบแล้วครับ จากนี้ต่อไปเลยครับ แทรกกิน เปิดแรกครับหมากหงาย ทิ้งล่ม ไม่ดีนะครับเป็นรองหนึ่งตัว ไปแบบนี้คู่ต่อสู้ หมดตาเดินก่อนครับ กระดานที่3ครับเปลี่ยนผู้เล่น เจอมือดีนะครับ แต้ม 2,000 กว่า หมากหงายเปิดเป็นทรงดาว จังหวะนี้ผมเล่นทรงนี้ครับเตรียมพุ่งหัว จะต่อลงตา18นะครับ ต่อลงไปเลยครับ ไปครับ ขึ้นไปครับ ไม่กลัวแทรกกินนะครับ เตรียมแผนรองรับไว้แล้วครับ เปิดกิน หนีครับ ค่อนข้างจะเดินดีมากนะครับหมากหงาย ต่อทิ้งครับ ขึ้นไป ทำอะไรไม่ได้นะครับ กระดานที่1เสมอกันไป ไปดูต่อครับ จะเล่นแต้มอะไรดีครับ ขู่ก่อนทำท่าจะตัดหน้าครับ ไม่กลัวครับ ไม่กวน ไม่ต่อครับ ตัดสินใจเล่นดาวกระจายนะครับ ขึ้นไปค้ำ ปิด ไม่ยอมบุกเข้ามาครับ ไปครับ จังหวะนี้ต้องเส้นนะครับ เส้นด้วยครับ หลายจริงๆนะครับ ชวนเล่นยาวๆนะครับ จังหวะนี้เดินไป25ไม่ได้ครับโดนกดตา8ลุกคาดเลยครับ เส้นก่อนครับ ให้เลือกกิน ไปครับ ก็มีโอกาสเสมอกันสูงนะครับ ยังไม่จบครับ โยกฮอตเล่น เวลาก็มีผลนะครับ เวลาใกล้จะหมดก็ บางทีก็คิดไม่ละเอียด ได้จังหวะไหลเบี้ยขึ้นไปครับ มาคว่ำต่อ ได้เปรียบแล้วครับ ฮอตมาตานี้ เอาฮอตไปไล่ ไปแล้วครับ เดินแต่ฮอตไม่ชนะแน่ ขึ้นไปครับ เข้าฮอต ไม่ให้เบี้ยไปครับ ถ้าถึงตา12เมื่อไหร่เสมอถ้าแบบนี้เราชนะนะครับ หาจังหวะต่อฮอต ยังครับ ดูครับจังหวะนี้ ต่อเลยครับ หมากคว่ำเข้าฮอตไม่ได้ พอดีครับ